สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุงหนิง แฟมิลี่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พาทุกคนมากินเมนูเก่าเมนูเดิมเนาะค่ะทุกคนเนาะ ก็คือข้าวปุ้นชาวน้ำปลาร้าเด้อค่ะทุกคนเด้อ เพราะว่ากินตั้งแต่มื้อนั้นก็ยังติดใจอยู่เนาะทุกคน มื้อนี้ก็เลยจัดมาเลยสามเข่งทุกคนเนาะ เข่งขนมจีนสามเข่งนี่ก็เข่งละ 15 บาททุกคน มื้อนี้งบประมาณอยู่ 70 บาทเนาะค่ะเนาะ อิ่มทั้งครอบครัวค่ะทุกคนเนาะ มีอันส่วนประกอบของเฮาก็มีผักลวกเนาะทุกคนเนาะ กะหล่ำ ผักเครื่องเคียงเฮาเนาะ กะหล่ำลวก แล้วกะมีใบแมงลักนำเนาะทุกคนเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ามันเข้ากันหรือบ่ มีผักหยังก็เอาออกมากินหมดเนาะ เพราะว่าหนิงน่ะกินหยังได้หมดเนาะผัก <laughs> มาค่ะทุกคนเนาะ จัดไปเลย เอา ลืมสบายดีแล้วกะพากันหัวกันละบัดนี้ <laughs> จัดไปเลยค่ะ คนละจานเนาะทุกคนเนาะ เต็มจานสวดจานเลย เอาลุยลุยลุย ตอนนี้ตักผักไผผักมันแหละเนาะ เต็มจานเลยแหละของหนิงค่ะทุกคนเอ้ย เพราะว่ากินยามใดก็บ่เบื่อข้าวปุ้นนี่ทุกคนเอ้ย กินมื้อใดก็ได้เนาะ เพราะว่ามันแซ่บหั้นนะทุกคนเนาะ <laughs> หนิงกะเพิ่งเคยกินมาสองสามเทื่อแหละเนาะ เมื่อก่อนหนิงก็บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อเลยทุกคนเอ้ย ก็เลยไปเห็นพี่ๆเพิ่นในยูทูบเพิ่นกินกันเป็นตาแซ่บเนาะ หนิงก็เลยเฮ็ดกับอันน้ำปลาร้าลองเบิ่งเนาะ เพราะว่าบ่ได้มีหยังดอก ในน้ำปลาร้าก็มีแต่ต้มใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ปรุงนิดหน่อยเนาะทุกคน ปรุงให้มันนัวหน่อยหนึ่ง แล้วบ่มีซี้น บ่มีไข่ บ่มีปลาเนาะทุกคนเนาะ มีแต่น้ำปลาร้าอย่างเดียว ตอนนี้เฮาก็ตักให้พ่อบ้านแล้ว เพิ่นว่า อุ๊ย น้ำหลายโพด ตักออกอีกก่อน เพิ่นว่าเนาะ แล้วก็ใส่พริกป่นเนาะทุกคน หนิงน่ะ พริกป่นหนิงน่ะตำใส่เองเด้อค่ะทุกคนเนาะ คั่วๆๆ แล้วตำเอง มันจั่งหอมแซ่บหั้นนะทุกคน มันใหม่เนาะ จัดไปเลยสองช้อน หนิงก็ได้เผ็ดๆ ทุกคนเอ้ย พอกินแล้วแล้วก็เนาะ ตอนนี้ลูกชายเพิ่นก็กินได้หมด ไผกินหยังเพิ่นก็กินเนาะทุกคน <laughs> กินบ่เลือกคือกันนั่นแหละ กินกันง่ายๆเนาะทุกคน ครอบครัวหนิงอะนะ เพราะว่าอากาศมันร้อนแฮง กินหยังก็บ่แซ่บทุกคน ข้าวก็บ่จักสิไปหากับข้าวหยังมากินเนาะ ก็เลยคิดเห็นแต่ข้าวปุ้นนี่แหละ ตอนนี้พ่อบ้านเพิ่นโซยก่อนหมู่แล้ว ต่อมาก็เป็นลูกชายเนาะค่ะทุกคนเนาะ มา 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 หนิงยังคนๆ คนๆ คนๆ เอาจัดไปเลยคำใหญ่ แซ่บอย่างแฮงเลย ผักเต็มถาดนี่ เกลี้ยงตับเลยได้ทุกคนเอ้ย ผักนี่ก็ได้เนาะ ของลูกชายเพิ่นกินเผ็ดแล้วโห ลูกชายเติมไปสองเทื่อนี่แหละได้ทุกคน พุ้น น่าน หมดเข่งเลยลูกชายเฮ็ด แซ่บแฮงลูกชายว่า ทั้งกินทั้งฮ้อนเด้นี่ทุกคนเอ้ย ฮ้อนแฮงอีหลี มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อ เพราะว่างานบ่ค่อยหลายเนาะ เฮาก็กินแบบง่ายๆ ไปแบบนี้ไปเนาะ เพราะว่างานก็เริ่มหมดแล้วแหละทุกคนเอ้ย เฮ็ดๆ หยุดๆ อยู่นี่ กินแล้วนี่ก็สิไปเรียงงานส่งร้านรีด ก็สิได้พากันหยุดอีกคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ ก็สิให้พ่อบ้านเพิ่นพาลูกชายไปเล่นสนามเนาะ เพราะว่าลูกชายคนเล็กน่ะบ่อยากอยู่เลยทุกคน บ่อยากอยู่ห้อง อากาศมันฮ้อนหั้นนะ อากาศฮ้อนแฮง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นนอนหลับอยู่เนาะ กินไปกินมาประตูก็เปิดแง้มออกมาหน่อยหนึ่ง ก็ตกใจหมดค่ะทุกคนว่าไผมาเปิดประตู <laughs> ก็เลยว่า เอ้า เปิดออกมาเลยซะ มันลมดีนะทุกคน เพราะว่านิ้งนะ เวลากินข้าวกินหยังนิ้งมักปิดตู้เลยทุกคน มันเป็นส่วนตัวดีเนาะ <laughs> เวลากินเปิดตู้แล้วมันกินแบบกินบ่แซ่บหั้นนะทุกคนเนาะ มา มาค่ะ นั่นเติมผักอีกได้นิ้งก็ได้ ลูกชายหมดบ่ถ้วยนี้เนาะ ถ้วยที่สองนี่ ส่วนพ่อบ้านก็เริ่มสิหมดก่อนแล้ว เอาทั้งกินทั้งปรุงไปเนาะ ลูกชายก็ได้ เติมน้ำอีกพ่อบ้าน นัวดีเด้น้ำปลาร้านิ้งเฮ็ดเนาะ บ่ได้ปรุงหยังหลายดอก เพราะว่าน้ำปลาร้ามันแซ่บอยู่แล้วเนาะ นิ้งใส่น้ำปลาร้าขวดเนาะทุกคนเนาะ นิ้งก็ใส่สวดจานเลย จักสิหมดบ่บุเนาะ เอา กินแล้วนี่ก็นิ้งก็สิได้ไปเรียงงาน เริ่มเรียงงานแล้วก็ให้พ่อบ้านเพิ่นไปส่งฮ้านรีดเนาะค่ะทุกคนเนาะ ใผเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะทุกคนเด้อ ฝากกดติดตาม กดส่งคลิป ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นิ้งแหน่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปแหน่เนาะ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็สิขอโตกินก่อนค่ะทุกคน โซ้ยไผโซ้ยมัน ทั้งกินทั้งฮ้อน เช็ดเหื่อไปนำทุกคนเลย อากาศฮ้อนแฮงเนาะช่วงนี้เนาะ บ่อนอื่นก็คือสิฮ้อนคือกันนี่แหละเนาะ กินอันฮ้อนๆ อากาศฮ้อนๆ เฮ็ดอันแล้วใหม่ๆ อะนะทุกคน มันก็เลยฮ้อนแฮงเนาะ แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าค่ะทุกคนเนาะ